วิธีทำเว็บไซต์นะครับบน Canva คืออันเนี้ยมันคือมันง่ายมากนะครับสำหรับคนที่อยากมีเว็บไซต์เป็นของตัวเองสำหรับคนที่เป็นเจ้าของแบรนด์เป็น เอส เอ็ม อี เป็นสตาร์ทอัพอะไรต่างๆเนี่ยการที่เรามีเว็บไซต์เนี่ยมันก็คือเพิ่มความน่าเชื่อถือถูกไหมโอเคแหละเรามีโซเชียลมีเดียเรามี Facebook เรามี ไอ จี เรามี TikTok แต่อย่าลืมว่าเว็บไซต์เนี่ยคือเข้ามาแล้วนะครับมันดูข้อมูลได้ง่าย และที่สำคัญคือมันมีความน่าเชื่อถืออยู่ในนั้นนะครับถ้าใครที่มีเว็บไซต์ผมเชื่อว่าไม่ว่าจะเป็นธุรกิจสินค้าหรือว่าบริการเนี่ยการได้การที่คุณมีเว็บไซต์เนี่ยมันเป็นข้อได้เปรียบ เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้เราจะมาเริ่มทำเว็บไซต์กันแบบง่ายนะครับ ไม่จำเป็นจะต้องแบบทำโค้ดนู่นนั่นนี่เขียนโปรแกรมอะไรอย่างเงี้ยคือมันยากไป ทุกวันนี้มันมีเครื่องมือหลายอย่างเนาะสิ่งที่ผมจะแนะนำวันนี้ก็คือเป็น Canva ซึ่งผมใช้อยู่ประจำก็คือแอปตัวนี้แหละ เป็นแอปด้วยนะครับทำในมือถือได้ แต่มันก็จะแบบลากยากนิดนึงนะครับ หรือถ้าใครถนัด iPad แท็บเล็ตเนี่ยก็ทำได้เหมือนกันทำในคอมก็ได้ด้วยนะครับวันนี้ผมจะมาทำในคอมเนาะแต่ว่าก็ดูแล้วก็ไปปรับใช้ในแท็บเล็ตหรือว่ามือถือได้นะครับ มันมันทำได้อย่างตัวผมออกไปข้างนอกเนี่ยบางทีก็คืออยู่ในจอ iPad เนาะก็ใช้ iPad บ้างนะครับ มาเดี๋ยวมาเริ่มกัน ก็คือเข้ามาที่ Canva นะครับ C A C A N V A com นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยก็คือให้เราสมัครลงทะเบียนให้เรียบร้อย จะเจอหน้าตาแบบนี้เนาะ สมัครก็คือง่ายมากวิธีสมัครก็คือกรอกข้อมูลกรอกที่อยู่อีเมลอะไรต่างๆของเราแหละ สมัครไม่ยากนะครับ ทีเนี้ยให้เรามาที่ตรงนี้ครับ มันจะมีให้เลือกว่าเรากำลังต้องการที่จะทำอะไร สิ่งที่เราต้องการคืออะไรครับ สิ่งที่เราต้องการคือเอกสารไหมไวท์บอร์ด คือมันทำได้หลายอย่างเนาะ Presentation Social Media วิดีโอ อันอื่นๆเนี่ยเดี๋ยวมาแนะนำ อี พี ต่อไปเนาะ อยากรู้เรื่องอะไรเนี่ย ก็คอมเมนต์ไว้แล้วกันว่าอยากจะให้สอนเรื่องอะไรเกี่ยวกับ Canva เนาะ นี่ให้เราสังเกตตัวนี้ครับ ก็คือเว็บไซต์ คลิกเข้าไปเลย คลิกเว็บไซต์เข้าไปนะครับ ปึ๊บ กด refresh หนึ่งครั้งก่อน พอดีมันค้างไม่ได้เข้านาน มากดเว็บไซต์นะครับ นี่มันจะขึ้นมาแบบนี้นะครับ เขาก็จะมีธีมให้เลือกเยอะแยะมากมาย แบ่งเป็นหมวดหมู่ด้วยว่า อ๋อ เป็นเว็บไซต์ หรือว่าเป็นแบบธุรกิจไหม เป็น business หรือว่าเป็น portfolio เป็นอีเวนต์ งานอีเวนต์ต่างๆนะครับ เป็นการศึกษาไหม หรือว่า retail bio link เว็บไซต์ อ่ะ สมมุติว่าเป็นอะไรดี เป็น business เป็น portfolio แล้วกัน เป็น portfolio นะครับ ปึ๊บ เข้าไป หลังจากนั้นนะ หลังจากนั้น เขาก็จะมีธีมให้เลือก สังเกตว่าจะมีด้านซ้ายนะครับ เห็นไหมนี่ มีธีมแบบนี้นะครับ เราลองกด apply ปึ๊บ กดใช้งานนะครับ นี่ สวยไหม สมมุตินะ สมมุติอ่ะเป็นสกินแคร์ เป็นสิ่งที่เกี่ยวข้องกับตัวเองเนาะ สกินแคร์ แคร์ อู้เยอะเลยนะครับ ตัวอย่าง ปึ๊บ นี่ คือเราในฐานะที่ทักษะการทำเว็บน้อยนะ ใครที่มีทักษะน้อยเนี่ย คือไม่เก่งไม่ถนัดเนี่ย ผมเชื่อว่าทำได้ ถ้าสำหรับอันนี้นะ นี่เห็นไหม เห็นธีมเว็บไซต์ไหม สวยไหม สวยเลยใช่ไหม อันอื่นๆมีไหม เดี๋ยวไปลองดูเป็นอะไรเดีย Real Estate อ่ะ Real Estate แล้วกัน เป็นพวกอสังหา ว้าว ดูดิ คุณดูสิครับ อสังหา สวยไหม เป็นแบบมินิมอลหน่อย ปึ๊บ สวยเลย นี่ เขาวางคอนเซปต์มาให้แล้ว เขาคิดมาให้แล้วว่าจะต้องมีอะไรบ้างนะครับ เนี่ยเห็นปะทำไมต้องเลือกเรา มี testimonial ให้ด้วยนะครับ โอ้ สุดยอด ไม่ธรรมดา ทีนี้ตัวอย่างนะ ตัวอย่าง สมมุติว่าจะขายเป็นสกินแคร์อาหารเสริม จริงๆมันลอง search ดูนะ อยากได้ประเภทธุรกิจของเราคืออะไร ก็ลอง search ดูนะครับ สมมุติว่าเป็นสกินแคร์อาหารเสริมตัวอย่างเนาะ เป็นอันนี้ ผมก็จะเลือกแล้วก็กด apply ทั้งหมดเลย หรือจะใช้แค่หน้าเดียวก็ได้ สมมุติว่าเราอยากเปลี่ยนหน้านี้ เราก็ใช้อันนี้ปุ๊บ มันก็จะเปลี่ยนให้หน้าเดียวแบบนี้ แต่บังเอิญจะใช้หมดปุ๊บ มี แปด หน้านะครับ เนี่ยเขาก็จะบอกว่ามีกี่หน้า มีทั้งหมด แปด หน้านะ ก็กดใช้ทั้งหมด แปด หน้า ทีนี้นะครับ อันเนี้ยคือเราจะทำอะไรได้บ้าง เราสามารถที่จะอัพรูปนะครับ อัพรูปก็คือตรงนี้ เอาง่ายๆก็คือธีมอ่ะเขามีให้อยู่แล้ว เรามีหน้าที่ทำอะไร เรามีหน้าที่แค่จับวางนี่ จับวางใส่แบบเนี้ย เห็นไหม จับวางใส่เลยง่ายไหม ปึ๊บ เนี่ย ปึ๊บ เนี่ย เห็นไหม ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมดูพาไปดูเว็บไซต์หนึ่งของผมที่ผมทำไว้แล้วแหละ เป็นเว็บไซต์ส่วนตัวเนาะ แล้วก็เป็นสินค้าที่ยังไม่ได้เสร็จดีเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวพาไปดูเว็บไซต์ส่วนตัวก็คือเป็นอันนี้นะครับ อันนี้ก็คือเว็บไซต์ส่วนตัวของผมเนาะ ก็คือทำในนี้เหมือนกัน เดิมทีก็จะจ้างเขาทำ ก่อนหน้านี้คือผมไปใช้ของ Wix นะครับ ก็คือใช้ปีหนึ่งเนี่ยเสียค่าบริการประมาณ ห้าพัน นะครับ รวมโดเมนนู่นนั่นนี่ด้วย แล้วเราก็ไม่ได้เข้ามาบ่อย แล้วก็แชร์อะไรก็ยาก อันเนี้ยก็คือข้อดีมันสามารถที่จะเราทำเสร็จปุ๊บ เราสามารถที่จะแชร์ไปให้แอดมินหรือว่าคนที่เขาดูแลเข้ามาช่วยทำได้เนี่ย ตรงเนี้ย ตรงนี้นะครับ เนี่ยเห็นปะอืมกดบวกไปเลยอยากให้ใครเข้ามาช่วยนะครับ คือมันสะดวกสบายมากทุกคน ดึงเขาดึงคนอื่นที่มีความสามารถเข้ามาช่วย edit แก้ไขตกแต่งได้หมดเลย ทีนี้นะครับนี่เห็นไหมผมก็ลากวางลากวางเลยใส่วิดีโอใส่อะไรได้ด้วยเนี่ยเห็นปะอืมคือมันสุดยอดแล้วเนี่ยปึ๊บปึ๊บอ่ะปึ๊บทีเนี้ยพอเรา พอเราได้ตรงนี้เนาะ พอเราได้ตรงนี้สมมุติว่าเสร็จแล้วนะครับ นี่ประวัติแบรนด์ต่างๆ อันนี้คือเว็บไซต์สินค้าแต่ก็ยังไม่เสร็จดีนะ เอาคอนเซปต์ให้เป๊ะก่อนนะครับเนี่ย คือเรามีหน้าที่ทำอะไรเราลากวางลงอย่างเดียวเนี่ย จับแปะลงเลยเนี่ย ปึ๊บเนี่ยเห็นปะ ง่ายไหม ง่ายเนาะ สมมุตินะครับว่าเราทำเสร็จแล้ว แล้วเราจะทำยังไงต่อ ในเมื่อเราทำเสร็จแล้ว เราลองกดดูก่อนนะครับ ก็คือ preview ตัวนี้ปึ๊บ มันจะเอ๊ะมันจะออกมาหน้าตาแบบไหนนะไอเว็บไซต์ที่เราทำเนี่ยมันจะออกมาหน้าตาแบบไหน เราก็มาดูได้นะ นี่ประมาณนี้นะครับ นี่ยังไม่เสร็จดีนะ ดูในมือถือล่ะเป็นยังไงปึ๊บเนี่ยคลิกขวาด้านขวาบนนะครับเขาก็จะมี หน้าตานะครับ layout เขาจะเรียกว่า layout เนาะเป็นประมาณนี้นะ คุณโอเคไหมล่ะ ถ้าโอเคคุณก็กด publish ตรงนี้ได้เลยนะครับ หรือว่ากดปิดไปก่อนไปแก้ไขเพิ่มเติมได้ ทีนี้นะครับ ถ้าอยากแบบ ใช้งานให้คนอื่นเข้ามาเห็นเว็บไซต์เราก็คือกดตัวนี้นี่เห็นปะ ทีนี้เนี่ยมันจะมีอยู่ สอง แบบแล้วกัน แบบแรกเนี่ยก็คือ free domain เขาจะกำหนดลิงก์ให้เราอัตโนมัตินะครับ เขาจะกำหนดลิงก์ให้เราอัตโนมัติ แบบที่ สอง คือ purchase a new domain ก็คือซื้อโดเมนกับเขา ซื้อโดเมนหมายความว่าซื้อไอเนี้ย ดับเบิลยู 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 ดอท แบรนด์ฉัน ดอท คอม สมมุตินะ ดับเบิลยู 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 ดอท canva ดอท คอม ดับเบิลยู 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 ดอท theherbthailand ดอท คอม ดับเบิลยู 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 ชื่อแบรนด์ของตัวเอง ชื่อบริษัทของตัวเอง .com ก็คือต้องเลือกอันนี้นะครับ ทีนี้นะครับสมมุติว่าผมจะฟรีโดเมนไปก่อนก็กด ถัดไป เขาก็จะเราก็จะต้องเติมชื่อไปนะ theherb Thailand Thailand dot continue อ่ะ dot โทษที ก็กด continue ไปนะครับ ทีนี้นะครับเนี่ยมันก็จะเป็นแบบนี้เนาะ theherb thailand mycanva site ถ้าเราซื้อโดเมนเมื่อกี้มันจะเป็นแบบว่า theherbthailand com ก็คือ com ไปเลย browser tab preview ไอไอคอนต่างๆ ที่อยู่บนเว็บไซต์เนี่ยจะเปลี่ยนไหมเนี่ยไอคอนเล็กๆนะครับ เราเปลี่ยนได้นะเนี่ยเปลี่ยนเป็นเป็นรูปแบรนด์เราเนี่ยครับเปลี่ยนได้ เปลี่ยนรูปแบรนด์เรา ไอคอนเล็กๆ หน้าเว็บไซต์ของเราเราเปลี่ยนได้ เราอยากเปลี่ยนเป็นธีมเป็นรูปแบบสินค้าของเราเป็นโลโก้ของเราก็ได้นะครับ ก็เลือกเปลี่ยนได้ สมมุติปุ๊บเนี่ยมันก็จะเป็นแบบนี้เนาะในหน้าเวลาเราเปิดลิงก์เบราว์เซอร์อะไรต่างๆ มันก็จะเป็นแบบ รูปสินค้ารูปโลโก้เรา หลังจากนั้นก็คือกดตัวนี้นะครับนี่ publish เว็บไซต์ของเราก็คือสามารถจะใช้ได้เลย นี่เห็นไหม เขาก็จะประมวลผลแป๊บหนึ่งนะครับ คือง่ายและง่ายมาก เดี๋ยวผมพาไปดูเว็บไซต์ของผมเองที่ทำเสร็จแล้วนะครับ รับรองได้เลยว่าจะได้ไอเดียเนาะเนี่ยก็คือก๊อปมา ถ้าเราจดโดเมนมันก็จะเป็นลิงก์สั้นๆนะ ก็จะเป็น theherbthailand.com แหละ ก็จะเป็น ชื่อแบรนด์ของตัวเอง .com นี่ง่ายๆ แบบนี้เลย สะดวกไหม เปิดในมือถือก็เร็วนะครับ เปิดในแท็บเล็ต เปิดเปิดในคอมก็เร็ว เร็วมาก สะดวกสบายมาก เดี๋ยวพาไปดูเว็บไซต์ที่มันเสร็จแล้วนะ เว็บไซต์ที่มันเสร็จแล้วก็ ประมาณไหนประมาณนี้แล้วกัน ประมาณนี้อ่ะปึ๊บ อันนี้คือเสร็จแล้วนี่ ผมก็จะใส่รายละเอียดแหละว่าตัวผมคือใครสอนยิง ad ที่ปรึกษาการตลาด ลูกค้าที่เคยสอนมาเนี่ยปึ๊บปึ๊บคือจริงๆมันเยอะกว่านี้ก็ใส่ไปประมาณนี้ก่อนปั๊บเขาให้เออเยอะเหมือนกันนะครับ ใครที่อยากเรียนการตลาดยิง ad อะไรต่างๆ อยากได้ที่ปรึกษาแบรนด์หรือให้สอนตัวแทนก็ติดต่อมาแล้วกันนะครับ <laughs> โอเค หลักๆ ตอนนี้ก็คือทุ่มกับแบรนด์ตัวแทนของตัวเองมากขึ้นเนาะมา ก็คือมีรีวิวมี testimonial นะครับ อย่าลืมนะครับ ใครที่ขายสินค้าก็จะมีรูปสินค้าของตัวเอง แล้วก็รีวิวต่างๆ ก็จับยัดใส่ไปนะครับ เพิ่มความน่าเชื่อถือ ช่องทางการสั่งซื้อนะครับ หรือว่าช่องทางการติดต่อเราก็ใส่ใส่ไว้นะครับ อืม ประมาณนี้ ทีนี้ไปดูเว็บไซต์เต็มเป็นยังไงปุ๊บ นี่ เห็นไหม asavasin asavasin com ก็จะเข้ามานี่นะครับ ลองเข้าไปดูนะครับ ถ้าใครอยากรู้ว่าเป็นแบบไหน ประมาณนี้นะครับ เออ ง่ายไหมทำเว็บไซต์ ง่ายสิไม่ยากเนาะ ใครๆก็ทำได้ ผมเชื่อว่าคนที่ไม่มีทักษะหรือว่าไม่มีไอเดียดีไซน์ไม่เก่ง ไม่เก่งกราฟิกเนี่ย คือเข้ามาเจอธีมแบบเนี้ยทำได้หมด อืม มันง่าย มันง่ายมากนะครับ มันง่ายมาก ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับใครที่อยากได้เว็บไซต์ก็ผมแนะนำแหละว่าใช้ Canva ก็ได้ง่ายนิดเดียวนะครับ ใครที่ชอบคลิปนี้หรือว่ามีคำถามอะไรเนี่ยคอมเมนต์ไว้เลยเดี๋ยวมาไล่อ่านแล้วก็ทำคลิปตอบยังไงก็อย่าลืมกดหัวใจกดไลค์กดติดตามกันไว้ทุกช่องทางนะครับ ชื่อเดียวกันหมดเลยก็คืออันนี้ A S A V A S I N A S A V A S I N asavasin ครับ